โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูผลงาน ตกปลาวันนี้ดีกว่าครับผม <laughs> ฝืดหน่อยครับ สวัสดีครับผมสวัสดี นานาทุกท่านครับผมวันนี้พานานามาตกปลา ที่หนองบัวแห่งแล้วผมอ่า ผมตกที่หน้าอ่า เทศบาลเชิงดอยนะผม ก็หมายนี้มาบ่อยครับผมทริปที่แล้วก็มาได้ตัวเดียวครับผมแล้วก็ มา วันนี้มาก็มามาเจ้าแล้วครับผมเพื่อว่าป่ามันจะกินเจ้านะผม ก็วันนี้มาลงระยะสองเจ็ดก่อนครับ จะมีแต้มก่อน <laughs> เหยื่อที่ผมใจก็นี่เหมือนกันนะผมเหยื่อนิลมังกรนะผม ของช่องผมเอง โอเคครับผมก็วันนี้ระยะสองเจ็ดสายเมนแปดปอนด์ ชิงหน้าแปดปอนด์ครับผมยาวสองตะขอนะผม สามเซนกับสามสิบเซนครับผมก็ตกแบบ สไตล์ของญี่ปุ่นนะผมครับแล้วก็ผมจะขึ้นจื่อครับผมแบบนี้เลยผม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปเริ่ม จองทุนกันแล้วผมโอเคครับผม ประมาณครับ โดนแล้วครับผม โอ้ตะเพียน <laughs> โอ้ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม โดนแล้วครับผม แต้มแล้วครับผม สวยๆเลย <laughs> เมินขนาดครับผมกว่าจะเข้ามา แล้วผมลุยกันต่อครับ เปลี่ยน เพิ่มระยะ สี่ห้า เข้าไปมันก็ จมวุบเลยครับ <laughs> แล้วเราลุ้นต่อไปครับ
ได้สวยเลยเนาะ
มาแต้มแล้วครับผม สวยๆ <laughs> นี่ครับ มาแต้มแล้วครับผม นี่ก็สามโมงแล้วผม ก็ วันนี้มาตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่หกโมง จนถึงสามโมง ก็ช่วงนี้ป่ามันกินห่างครับผมกับหนองบัวพระเจ้าหลวงอำเภอดอยสะเก็ดนะผมวันนี้ผมนั่งตรง อบตเชียงดอยนะผม ข้างหน้าเลย ก็ ใช้ทุกรูปแบบครับ แบบสไตล์จีน ตั้งหนึ่งตกสอง แล้วก็ มาจบที่ไม้ตายครับผม ก็ไม้ตายนี่ก็อากาศมันก็ถอนสุดดอกนะผมถอนยังคือยังวยเลยครับ <laughs> โอเคครับผมก็วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะผมแล้วก็ อันอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวฝากนี่นะผม ฝากเหยื่อด้วยนะผม เหยื่อนิลมังกรนะผม ก็ พอได้ครับผม เดี๋ยวไปดูผลงาน ตกปลาวันนี้ดีกว่าครับผม <laughs> ฝืดหน่อยครับ นี่ครับผม <laughs> ได้สี่แต้มครับ ปลาตะเพียนครับ วันนี้ปลานิล มาเข้าแล้วผมแต่ก็ปลาตะเพียนนะผมแต่เม็ดมันเข้านะผมว่าเม็ดปลา ตะเพียนหรือว่าเม็ดปลานิลนะผม ก็พอได้ลาบครับ <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าชื่นชอบแนวตกปลาแบบธรรมชาติก็ติดตามให้ ช่องนิลมังกร fishing ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับผมโอเคครับผมก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปแล้วผม <laughs> ตกปลามาได้เลยผมก็เลยมาอยากลงคลิปแล้วผม โอเคผม เรื่องปลาเล็กไว้ใจผมผมโอเคผมเดี๋ยวปลากันคลิปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนก็ติดตามไว้ผมสวัสดีครับ